เสียงกูก็ไม่ค่อยมี ลิ้นกูก็มาพันกันอีก มาตีเลอกูจะพามึงเวียนเทียนใต้บันไดเนี่ย มึงรู้จักไหมเวียนเทียนน่ะรู้จักบ่นี่ไง <laughs> มาตีเลอตามมาเลย ตีได้ปะละนี่น้ำหอมของเราสวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin นักปรุงน้ำหอม แต่ต้องขออภัยทุกคนไว้ก่อน วันนี้เราเป็นหวัดไม่ค่อยสบายนิดหน่อย เสียงเราอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็อยากมาทำคลิปให้ทุกคนดู เพราะใจมันรักกันนะ ไว้เราหายดีแล้ว เราจะมาเสียงแหลมบาดหูเหมือนเดิม ให้ทุกคนฟังนะจ๊ะ พูดมากแท้ล่ะ นักปรุงน้ำหอมในชื่อ skin ว่า มิโอะอามาคุระจ้า และก็มาพร้อมเครื่องประดับ บันทึกสำคัญ skin ก็น่ารักตะมุตะมิอยู่นะ แล้ววันนี้มาในโหมด 4v1 นะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลย มาตีล่าสู้ ด้านสวนสนุกอีกแล้ว เจอบ่อยมาก มีเครื่องอยู่ตรงนี้พอดี ปั่นไฟก่อนละกัน ยังไม่รู้นะ ฮันเป็นตัวอะไร เสียงกูทำไมเหมือนคนอ่อนโยนจังเลยวะ เฮ้ย แต่เราปั่นตรงนี้ ตรงกลางเลยนะ ล่อตีนฮันเลยนะเนี่ย ฮันจะมาเจอกูคนแรกอีกหรือเปล่า แต่ฮันมันทำไมเงียบๆแปลกๆวะ อย่าบอกนะมันหาใครไม่เจอ มีนักบวชบอกผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย อย่าเด้อ อย่าเพิ่งมาเจอกูเด้อ อ้าว ผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉัน นักบวชบอก สรุปแล้วมันเปลี่ยนอย่างมันอยู่ใกล้วะเนี่ย เอาดีๆเด้อเพื่อน กูเสียวสันหลังตลอดเลย อ๋อ ฮันคือแมรี่ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วเหรอ มันอยู่แถวบ้านสองชั้นนะ มันไล่ใครวะเนี่ย กูปั่นจนเครื่องเสร็จแล้ว กูยังไม่รู้เลยฮันอยู่กับใคร ฮะ เอ้า ฮันอยู่กับนักบวชเหรอ จุกมันให้ได้เด้อเพื่อน แต่ก็ยังดี เครื่องเสร็จไปแล้วสอง แมรี่เปิดกระจกตรงชั้นหนึ่งเหรอ นักบินส่งข้อความผู้ล่าใกล้เข้ามาแล้ว แสดงว่าตอนนี้แมรี่ไล่นักบินอยู่ จุกมันให้ได้เด้อ เป็นไปได้อย่างไร ตานี้กูได้ปั่นไฟชิวๆว่ะ แต่ก็เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆให้เพื่อนที่จุกอยู่นะเอาเครื่องเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้ว เครื่องก็น่าจะทันอยู่นะเอ้านักบินโดนตี หวังว่านักบินจะจุกได้นะเครื่องเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเอ้าแต่เดี๋ยวนะนักบินนั่งรถไฟมาตรงข้างหน้ากูเลย และเงาแดงของแมรี่มันก็ค่อยๆใกล้เข้ามาหากูแล้วโอ้โหมันอยู่ข้างหน้ากูเลยโอ้แต่มันหานักบินอยู่ ให้กูเสร็จเถอะเครื่องนี้โอเคดีมากเลยมันไม่สนใจกูว่า มันกะเอานักบินสุดเลย แต่ดีเครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วนักบินหายไปไหนอะเอ้าลงไปข้างล่างแล้วเหรอแมรี่มันก็กำลังหาอยู่ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งคอยซับอยู่ห่างๆละกัน แต่แมรี่เหมือนมันจะมาเอากูว่ะเอ้ามาติละมาติละ งั้นก็ถึงเวลานี่เลย เฮ้เป็นไงล่ะน้ำหอมของเราย้อนกลับแบบสวยงามว้าวเพื่อนก็เตรียมเครื่องแล้วนี่จุกหลบแบบย้อนสอนมึงรู้จักบ่มาติละนี่เลยเปไม้ไปเลยไม้มีกูไม่กูเปหมดโอ้ยดีโอ้ยเกือบโดนกู เสียงกูก็ไม่ค่อยมีลิ้นกูก็มาพันกันอีกมาติละกูจะพามึงเวียนเทียนใต้บันไดเนี่ยมึงรู้จักไหมเวียนเทียนน่ะรู้จักบ่นี่ไง มาติละตามมาเลยตีได้ปะละนี่น้ำหอมของเรา ย้อนกลับแบบคนงามอ้าวใครจุดเครื่องโอ้ยกูตายแน่นอนเลยโอ้ยมาเปิดกระจกมาแล้วไม่นะ กูจะต้องดีใจหรือเสียใจเนี่ย คอกูก็เจ็บ ลิ้นกูก็พันกันพูดผิดพูดถูกแล้วเพื่อนก็มาจุดเครื่องแบบนี้อีกเอ้าแล้วมันจะพากูไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะมึงจะหิ้วกูไปนั่งเก้าอี้หน้าประตูก็ดิ้นหลุดไปเลยละเกินเอ๊ะอุ้ยเปรียบเกณฑ์ไหมล่ะเพื่อนยิงไปเลย เดี๋ยวขอนอนก่อนเอ้าเขาปล่อยนี่ว่า แล้วเมื่อกี้ไล่กูซะเอาเป็นเอาตายที่ไหนได้จะปล่อยเราเธอก็ไม่บอกส่งจุ๊บให้เลย และไม่ค่อยได้เจอหรอกฮันที่ปล่อยนานๆจะเจอที งั้นเรามาเล่นกับเขาสักหน่อยก่อนออกประตูละกัน เราออกประตูแล้วนะแมรี่ ไว้เล่นกันใหม่ สนุกมากเลย บ๊ายบายจ้า